เริ่มก่อนก็เต้นได้นานกว่าครับ
เอาละครับ5 นาทีสุดท้ายเริ่มต้นแล้ว
มันจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย
แหมโชว์ลีลาของยิมนาสติกนะครับ มีต่อตัวนะครับสำหรับสีเหลือง
เออ ไม่ใช้ไมค์อะมันไม่ได้ยิน
แล้วครับวัดกันที่เครื่องเสียงแล้วครับ <laughs> อาจารย์ แล้วครับ ยังกระดูระบำใต้น้ำเลยทีเดียวนะครับสีเหลือง กรรมการนี่ดูกันไม่ถูกเลยนะครับ ว่าจะดูสีไหนก่อน
แหมมัน พร้อมเพรียงมากเลยนะครับครูเอ็ม
ครับผม
นี่เกิดจากการฝึกซ้อมมันอย่างดีนะครับสำหรับทุกๆสีไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์
ใช่แล้วนะครับ เชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองนี่รู้สึกจะเล่น weight มานะครับต้องยกเพื่อนนะ <laughs> สีแดงก็ชุดนะครับสวยงามมากนะครับก็มีสีดำนะครับตัดกับสีแดง
สีชมพูครับเข้าคอนเซ็ปต์ประหยัดประหยัดประหยัด
ใช่ครับประหยัดนะครับ สีฟ้านี่
ทีนี้สีฟ้าดูสีฟ้านี่เปลี่ยนชุดมาหลายชุดแล้ว
ใช่หลายชุดมากนะครับ
สังเกตเห็นอยู่
<laughs> ป่าครับครูทีอยู่สีเหลืองครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้นะครับก็น้องเชียร์แต่ละสีก็พร้อมเพรียงกันดีนะครับทุกสีเลยนะครับ สมาชิกของสีนะครับแต่ละสีก็อยู่กันที่สแตนนะครับครบทุกสี
ในระหว่างที่เชียร์นะครับประชาสัมพันธ์ด่วนเลยนะครับของสีฟ้า รายชื่อในกีฬาชักเขย่อของสีฟ้ายังไม่ได้อยู่สีเดียวนะครับรีบเอามาให้ด่วนนะครับที่เต็นท์กองหน่วยการ แหมเต้นกันไม่คิดชีวิตเลยนะครับตอนนี้
เริ่มยัง
อุปกรณ์ต่างๆของแต่ละสีเริ่มขุดกันออกมาแล้ว
ทำไมครับครูทีมันอยู่ใต้ดินล่ะครับต้องมาขุดกัน
งัดกันออกมาก็ได้อะ
<laughs> อะไรครับดูสีแดงครับเรามาดูตอนนี้ น่ะขับรถตุกๆแล้วนะครับ ขึ้นสะพานอยู่
กองเชียร์นะครับร้องเสียงดังมากจนหลีดไม่รู้จะเต้นของเพลงไหนดีตอนนี้สับสนไปหมดแล้ว
ตอนนี้ สับสนแล้วนะครับ
โอ้โหดูที่สีเหลือง
เอาอีกแล้วครับ สีเหลืองไม่ได้ครับ
และสีแดง
เยอะไปแล้ว ผมพากสีเหลืองเยอะไปแล้วครับเดี๋ยวโดนจับ แหมสีชมพูก็ยังเข้าคอนเซปต์นะครับ
ตอนนี้นะครับตากล้องและคณะกรรมการกำลังจับตามองทุกท่านอยู่
นะครับ
โชว์อย่างเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับตอนนี้ก็อาจารย์สุรชาติก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่นะครับว่าสีใดสวยงามที่สุดนะ
1 ปีมีครั้งเดียวทำให้เต็มที่
อะไรครับ ยัง
ยังไม่มีการยอมแพ้
ไม่มีการยอมครับ
กันนะครับ ครับแต่ละสีก็เริ่ม งัดมุกเด็กของตัวเองออกมาโชว์อย่างเต็มที่แล้ว จนกรรมการตาลายหมดแล้วตอน
ประชาสัมพันธ์นะครับสีแดงนะครับที่อยู่ตรงโต๊ะปิงปองนะครับที่นั่งอยู่ข้างบนนะครับระวังหล่นนะครับ เดี๋ยวเจ็บขึ้นมานะครับอาจจะโดนซ้ำได้นะครับ
ไม่ใช่นะครับจริงๆจะบอกว่าถ้าไม่มีส่วนร่วม
ให้เข้าไปอยู่ที่เต็นท์ตัวเองนะครับ
ถ้ายังไม่รีบไปมีส่วนร่วมนะครับสีแดงจะโดนหักคะแนนนะครับ ประธานสีแดงเช็คลูกน้องตัวเองด้วยตอนนี้ อีก2 นาที
นะครับ
1 นาทีสุดท้าย
นั่นน่ะมียังเหลือครับยังเหลือ
เก็บด้วยนะที่พ่นออกมานะ
เก็บด้วยนะครับ หล่นมากี่ชิ้นนะครับ
เอียงครับใช้หัวเอียงครับ